นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง แม่หม้ายไร้เดียงสาตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ร่างบอบบางปลิวตามแรงกระชากเข้าไปในตัวบ้าน สรัญญาส่งเสียงกรีดร้องเบาๆ แต่กลับถูกปิดปากด้วยปากอิ่มนุ่ม รสชาติที่เคยคุ้น คนแผนสูงกอดรัด ร่างชื้นๆของสรัญญาเอาไว้แนบอก บดเคล้าริมฝีปากลองชิมความหวาน รสชาติของสาวหวานที่เขาเฝ้าเพียรคิดถึง สาวน้อยส่งเสียงประท้วง เมื่อคิดออกว่าเธอกำลังเสียท่า คนรู้มาก แผนสูง มือเล็กๆ ดันอกกว้างที่สวมเสื้อกล้ามเปียกๆ เธอปรือตาสบตาสีดำสนิทของเขาอย่างหาเรื่อง ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ คุณ ดิ ปากอิ่มถูกปิดลงอีกครั้งอย่างอดใจไม่ไหว แม้เธอจะเบี่ยงหน้าหนีแล้ว จนวิษณุได้แต่คลุกเคล้าจมูกโด่งๆกับแก้มนุ่มๆของเธอ และขบเม้มติ่งหูเบาๆ สร้างความหวั่นไหวให้กับร่างบอบบางที่เธอแอบโหยหาเขาอยู่เช่นกัน เธอกัดริมฝีปากพยายามข่มใจต่อว่าเขา ไหนว่าฉันตัวเหม็นยังไงล่ะ รีบส่งเสียงทักท้วงแต่มีหรือ เขาจะยอมฟังในเมื่อ เธอเองก็ตอบเสียงกระเซาเพราะเขาไม่เปิดโอกาสให้เธอได้ทันหายใจหายคอ ได้ยินเสียงเขาหัวเราะ เบาๆจากคนเจ้าเล่ห์ ก็ดีเหมือนกัน งั้นเราไปอาบน้ำด้วยกันซะเลย เธอกรี๊ดทันควันเพราะเขาเล่นอุ้มเธอขึ้นบันไดบ้าน สรัญญากอดคอเขาแน่นเพราะกลัวตก ตาก็มองไปรอบๆแต่ไม่ทันได้สำรวจอะไรเขาก็วางเธอลง เขารีบกอดเอวบอบบางเอาไว้ เพราะเธอยังคงดิ้นหนี นิ้วมือเล็กๆจิกถึงเขา ปล่อยฉันนะคนเจ้าเล่ห์ ต่อว่าได้ไม่กี่คำ เขาก็แบกเธอขึ้นบ่า แล้ววางเธอลงใต้เรนชาวเวอร์ แล้วจงใจเปิดน้ำอุ่นลงมาที่ร่างของทั้งคู่ จงใจให้ทั้งเธอและเขาเปียกปอนไปด้วยกัน คนไม่เจนเชิงรู้ไม่ทันคนเจ้าเล่ห์เปียกมาลอกมาแลก สรุปสุดท้ายเธอและเขาก็คลุกเคล้าวงในกันอยู่ในชุดวันเกิด เนื้อตัวของสรัญญาสะอาดจากคนมือร้อน เขาช่วยอาบน้ำ ให้เธอจนสะอาดก่อนจะพาร่างที่เปียกปอนลงนอนบนเตียง อย่างเธอน่ะหรือจะห้ามปรามคนปรารถนาในบทรักอันเร่าร้อนไปได้ อย่านะคุณเอก เธอทุบเขาเสียงดังอักอักจนเขาต้องรวบมือเล็กๆไว้เหนือศีรษะจัดการฟอนเฟ้นสร้างอารมณ์ บนเนื้อนางที่อวบอิ่มนวลเนียนขาวผ่องไปด้วยความคิดถึงไม่ช้าเธอก็ครวญครางเมื่อเขาคลุกวงในเธอจนเธอมิอาจต้านทานเขาได้ คิดถึงเหลือเกินน้องสร้อยจ๋า มามาเรียกพี่เอกสิจ้าน้องสร้อย คนหื่นจัดที่กำลัง เติมเต็มบทรักร้อน เอ่ยปากขอพร้อมสร้างความทรมานให้เธอซ้ำๆฟันที่กัดริมฝีปากทนความทรมานจากคนเจนเชิงไม่ไหวจึงต้องยอม พี่เอกคะได้โปรดสรัญญาบิดตัวเร่าๆร้องขออย่างหมดอายสุดท้ายเธอก็สมหมายตามคำขอเมื่อเขาจัดหาความสุขมาเสิร์ฟให้เธอแบบลืมตายสาวสวยหมดแรงในอ้อมกอดของเขาเมื่อเขาเองก็พาตัวเธอ ไปพบความสุขเช่นกัน เธอลุกขึ้นนั่งโดยใช้ผ้าพันกายทุบอกเขาดังตุบๆแก้มแดงระเรื่อ ราวกับผลเชอรี่สุกคนเจ้าเล่ห์นิสัยไม่ดีเขาคว้าข้อมือเล็กๆไว้แล้วกดเธอลงบนที่นอน เขาจุมพิตบนเนื้อตัวขาวผ่องราวกับจะประทับตาจอง เขานี่มันเจ้าเล่ห์เหลือร้ายจริงๆถ้าไม่อยากไปสายก็อย่ามากระตุ้นต่อมอยากของพี่อีกรอบนะจ๊ะคนดี ฟังดูคนเจ้าเล่ห์ว่าซะบ้างสิวิษณุยิ้มกริ่มชื่นใจเหลือเกินที่เขาสามารถง้อเธอด้วยบทรักหื่นๆตามประสาคนชอบรวบรัดตัดตอนชื่นใจเขาจริงๆสุดท้ายสรัญญาก็ต้องยอม สวมเสื้อเชิ้ตกับเสื้อคลุมออกมาจากบ้าน ซึ่งมันเป็นเสื้อของเขา เธอออกมาจากบ้านหลังหรูหราของเขาเพื่อกลับมาที่ร้านอับอายเหลือเกิน ที่ต้องโกหกป้าเอม ว่าชุดของเธอเปียกฝนทั้งที่เธอตกเป็นทาสรักของคนเจ้าเล่ห์แผนสูงตลอดเวลาที่เขาพาเธอไปดูหนัง เธอก็ยังเขินจัดจนแก้มแดงที่ยอมเขาได้อย่างง่ายดาย จนนึกโกรธโทษตัวเอง ที่คิดจะมีทิฐิต่อไป เขาเนี่ยมันร้ายกาจจริงๆ พอเธอเผลอหันไปสบตาเขาเข้า ก็จะเจอกับสายตาหื่นๆของคนเจ้าเล่ห์จนสรัญญาแทบไม่เป็นตัวของตัวเอง สองทุ่มแล้วที่เขามาส่งเธอกับลูกที่ร้าน คนเจ้าเล่ห์ ยังตามมากอด มาหอมตอนที่ทุกคนเผลอ พอคิดว่าจะใจแข็งก็ยอมใจอ่อนจนได้ สุดท้ายการง้อก็สำเร็จ ไม่ช้า สรัญญาก็ยอมใจอ่อน ยอมใจคนกะล่อนเจ้าเล่ห์จนได้ ส่วนทางด้านของคำแปงที่ได้แต่มองตามเจ้านายสาวที่ตนแอบหมายปอง ยินยอมกลับไปคบหากับวิษณุรูปหล่อคนหน้าซื่อตัวโต มันได้แต่เก็บความเจ็บช้ำน้ำตาตกในเอาไว้ ช้อยจันทร์ที่คอยแอบมองสถานการณ์อย่างห่างๆ จึงอดใจไม่ได้ที่จะกระทบกระเทียบ เป็นยังไงล่ะไอ้คำแปง อกหักยับเยินเลยละมึง ไอ้หมามองเครื่องบิน ช้อยจันทร์จีบปากจีบคอเยาะเย้ย เมื่อเห็นพี่สะใภ้กับหนุ่มหน้าเข้มเจ้าของรีสอร์ท เดินจับไม้จับมือกันเข้าไปในไร่กาแฟ อย่างกระหนุงกระหนิง คำแปงหันกลับมาค้อนช้อยจันทร์อย่างโกรธขึ้น เพราะสิ่งที่นางร้ายพูดออกมามันเป็นจริงทุกประการ เขามันก็แค่หมามองเครื่องบิน จะทำอย่างไรได้ อย่ามายุ่ง คำแปงสบถแล้วตะคอกใส่หญิง ผู้หญิงที่ต่อว่าเขาอย่างเสียหายหาย เชื่อทำเป็นไล่ ช้อยจันเบะปากเบะคอ ก่อนจะเริ่มแผนต่อไปของหล่อน ที่ฉันมาเพราะฉันจะช่วยแกต่างหาก แกจะได้ไม่ต้องเอาแต่มองเครื่องบินอยู่ยังไงล่ะ ฉันรู้นะแกน่ะชอบนางสร้อยตั้งแต่ที่มันคบกับพี่ชายของฉันแล้ว คำแปงไม่สบอารมณ์ ถึงแม้ช้อยจันจะพูดถูก แต่เขาก็ไม่อยากฟัง จึงก้มลงหยิบเครื่องไม้เครื่องมือที่วางอยู่บนพื้นขึ้นมา หวังจะไปทำงานของตน ฉันมีของดีๆจะให้แกถ้าแกอยากได้ พอพูดมาถึงตอนนี้ มันก็ทำให้คำแปงหยุดชะงักก่อนจะหันกลับมามองคนพูดที่กำลังพูดโน้มน้าวคนซื่อให้ไขว้เขว พอช้อยจันทร์เห็นคำแปงหันกลับมาฟังก็รีบมองซ้ายมองขวาก่อนจะล้วงหยิบของออกมาจากกระเป๋ากางเกงเมื่อไม่เห็นบุคคลที่สาม คนซื่อยังไงก็เป็นคนซื่อวันยังค่ำช้อยจันทร์วางขวดเล็กๆใสๆบนมือใหญ่โตของคำแปงก่อนที่เธอจะเขย่งปลายเท้า ขึ้นป้องมือกระซิบที่หูของคำแปง คำแปงตาโตเมื่อได้ยินจุดประสงค์ที่ช้อยจันทร์บอกกับเขา เป็นยังไงล่ะ เท่านี้แหละ คำแปงเอ้ย นางสร้อยจันทร์ มันจะรักแกหลงแกจนโงหัวไม่ขึ้นเลยเชียวละ นางสร้อยน่ะ มันรักแกแล้วมีหรือที่ลูกของ ลูกของพี่ชายจันจะไม่รักแกด้วยแล้วแกก็จะได้ทั้งหมดนั่นแหละ จบประโยค คำป้อยอคำชักชวนคำแปงก็ได้แต่จ้องมองยาขวดใสๆในมือของมันก่อนที่มันจะมองช้อยจันทร์ที่ยักคิ้วหลิ่วตาให้อย่างคนมีแผนการ เชื่อฉันเถอะนะ คำแปงยังคงมองของในมือก่อนจะกำเอาไว้แน่น มันหลงเชื่อช้อยจันทร์ในที่สุดที่เหลือก็รอแค่โอกาสโอกาสที่มันจะได้ทำอย่างที่มันหวังและโอกาสที่ช้อยจันทร์จะได้อย่างที่หล่อนหวังเอาไว้เช่นกัน จบแล้วนะคะแม่หม้ายไร้เดียงสาตอนที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ขออภัยนะวันนี้มีแค่สองตอนนะ ก็ตอนแรกก็ เกินสิบห้านาทีไปแล้วเนาะก็ เราดูตอนนี้ก็แล้วกันนะคะ ตาคิดว่ามันน่าจะเหลืองแหละ มันน่าจะเหลืองก็คือ ตาอาจจะไม่มีเอ่อ รายได้มากนัก เนาะ ก็ขอบคุณแล้วกันค่ะ ฝากฝากกดไลค์กด อ่า กดแชร์เนาะ เขียนข้อความคิดเห็นมาได้นะคะ แล้วก็ ฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยค่ะ ตาก็หวังกับทุกคนนั่นแหละ <laughs> จะหวังกับใคร <laughs> ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับเนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ